ใส่บาตรทุกครั้งอย่าลืมใส่สิ่งนี้ไปด้วยนะจากปากคนตายแล้วฟื้นคุณตาเล่าว่าบุญที่ทำไว้ตอนยังมีชีวิตทุกอย่างได้รับหมดเลยนะแต่ไม่ได้เพียงของสิ่งนี้เท่านั้นเพราะตาไม่เคยนำไปใส่บาตรเลยสิ่งของที่ว่านั้นคืออะไร ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมามีเรื่องเล่าว่ามีคุณตาท่านหนึ่งหลับฝันซึ่งชาวบ้านแถวนั้นหรือตัวเองเรียกว่าตายแล้วฟื้นขึ้นมาโดยคุณตาได้บอกไว้ว่าวิญญาณของตนนั้นได้หลุดออกจากร่างไป และได้รับผลทุกอย่างที่คุณตาท่านได้เคยทำบุญมาไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินทุกอย่างที่คุณตาเคยใส่บาตรมีครบทุกอย่างเลยยกเว้นน้ำซึ่งคุณตาไม่เคยนำน้ำใส่บาตรเลยซึ่งคุณตาได้บอกต่ออีกว่าคุณตาได้ไปพบกับญาติที่ตายไปแล้วญาติเหล่านั้นบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำบุญตักบาตรมาให้เขาได้รับหมดเลยนะยกเว้นน้ำเพราะคุณตาไม่เคยถวายน้ำนั่นเองเมื่อคุณตาตื่นขึ้นมาจากความตายจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้คนอื่นฟังหลังจากนั้นเมื่อคุณตาจะใส่บาตรจะใส่ขวดน้ำด้วยทุกครั้งและคุณตายังแนะนำให้คนอื่นทำตามด้วยเหตุผลเพราะว่าเมื่อตายไปแล้วจะไม่มีน้ำดื่มกินกันหรือหากตักบาตรอุทิศส่วนบุญให้กับญาติมิตรผู้ล่วงลับไปแล้วพวกเขาก็จะได้กินแต่อาหารกับข้าวแต่ไม่ได้ดื่มน้ำเรื่องนี้กระผมได้สอบถามพระอาจารย์หลายรูปซึ่งท่านก็เมตตาให้ความรู้ดังนี้การทำบุญอุทิศให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนั้นสิ่งที่เราอุทิศไปได้ก็คือบุญไม่ใช่ตัวสิ่งของการถวายสิ่งของการให้ทานการรักษาศีลการภาวนาเป็นวิธีของการทำเพื่อให้เกิดบุญเท่านั้นเมื่อเกิดบุญขึ้นแล้วเราจึงอุทิศบุญนั้นไป เมื่อผู้ล่วงลับเขาไปอยู่ในฐานะที่จะรับทราบได้เขาก็จะอนุโมทนาเพราะเหตุแห่งการอนุโมทนานั้นบุญจะเกิดขึ้นกับเขาส่วนบุญนั้นจะส่งผลถึงเขาอย่างไร ขึ้นอยู่กับอัตภาพของเขาแล้วอย่างสมมุติว่าเขาเป็นเปรตหิวกระหายบุญก็จะส่งผลเป็นอาหารหรือเป็นอะไรที่ทำให้เขาเอิบอิ่มขึ้นมาคลายจากความหิวกระหายได้ในขณะนั้นหากเขาถูกความร้อนแผดเผาบุญก็จะส่งผลให้หายจากความร้อนได้ในขณะนั้น หากเขามีร่างกายเศร้าหมองบุญที่เขาอนุโมทนาจะส่งผลให้เขามีร่างกายที่ผ่องใสขึ้นสรุปก็คือบุญที่เราทำและอุทิศไปจะสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่เราอุทิศไปให้หรือไม่อย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับว่าเขาได้รับทราบหรือไม่เมื่อรับทราบแล้วเขาอนุโมทนาหรือไม่เขาอยู่ในภพในอัตภาพที่จะรับบุญนั้นได้หรือไม่ ส่วนบุญจะส่งผลอย่างไร บุญจะจัดสรรเองนะผู้ที่ทำการอุทิศบุญคือผู้ทำบุญคือญาติที่อยู่ในโลกนี้ทำบุญตักบาตรหรือทำเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดบุญตามบุญกิริยาวัตถุมีทานศีลภาวนาเป็นต้นจากนั้นจึงทำการอุทิศบุญสรุปก็คือเราจะทำบุญด้วยอะไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องได้สิ่งนั้นหรืออุทิศสิ่งใดไป ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นจะลอยไปหาเขาแต่สิ่งของที่เราทำบุญไปจะแปรสภาพเป็นบุญส่วนบุญจะส่งผลแก่เราหรือต่อญาติผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างไรนั้นเป็นหน้าที่ของบุญที่จะจัดสรรซึ่งขึ้นอยู่กับภพภูมิและอัตภาพของบุคคลนั้นๆด้วยแต่อย่างไรก็ตามน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตบนโลกนี้การทำบุญถวายน้ำจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่ควรที่จะนำไปถวายที่วัดเป็นสังฆทานเพราะหากนำน้ำใส่บาตรก็ต้องดูความลำบากในการหิ้วกลับของพระด้วยแต่ก็ควรถวายน้ำใส่บาตรเป็นครั้งคราวด้วยนะ ถามว่าน้ำเราควรถวายน้ำในโอกาสใดได้บ้างอันที่จริงแล้วการถวายน้ำนั้นถวายได้ทุกโอกาสทุกวันทุกเวลาด้วยไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือเย็นเพราะพระท่านหรือทุกคนต้องดื่มน้ำตลอดทั้งวันอยู่แล้วน้ำเป็นส่วนสำคัญของชีวิตทุกชีวิตขาดน้ำไม่ได้อานิสงส์ของการถวายน้ำดื่มนั้นได้มีการกล่าวอานิสงส์แห่งการถวายน้ำเป็นพุทธบูชาดังนี้ข้าพระองค์ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระชวีวันดังทองผู้รุ่งเรืองดังกองไฟ เหมือนพระอาทิตย์เป็นที่รองรับเครื่องบูชาเสด็จไปในอากาศจึงเอามือทั้งสองกอบน้ำแล้วโยนขึ้นไปในอากาศพระพุทธเจ้ามหาวีระมีพระกรุณาในข้าพระองค์ทรงรับไว้พระศาสดามีนามว่าปทุมุตตระประทับยืนอยู่ในอากาศทรงทราบความดำริของข้าพระองค์จึงได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่าด้วยการถวายน้ำนี้และด้วยเกิดปิติเขาจะไม่เข้าถึงทุคติเลยในแสนกัลป์ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมสัตว์เชษฐบุรุษของโลกผู้นราโศกด้วยกรรมนั้นข้าพระองค์ละความแพ้และความชนะแล้วบรรลุถึงฐานะอันไม่หวั่นไหวในการที่ หกพั ห้าร้อย แต่กันนี้ได้มีพระเจ้าจักรพรรดิสามพระองค์มีพระนามว่าสหัสราชเป็นจอมชนปกครองแผ่นดินมีสมุทรถึงสาธรสี่เป็นที่สุดคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกข้าพระองค์ทำให้แจ้งชัดแล้วพระพุทธศาสนาข้าพระองค์ได้ทำเสร็จแล้วดังนี้คราวนี้เรามาดูอานิสงส์อื่นๆแห่งการถวายน้ำที่เราหวังได้ดังนี้ทำให้คล่องแคล่วว่องไวมีชื่อเสียงมีความสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากความกระหายมีบริวารมากอายุยืนมีผิวพรรณผ่องใส มีพละกำลังมีปัญญามากมีความสุขทำให้มีเงินทองไหลมาเทมาดังสายน้ำไหล มีเงินทองหมุนเวียนให้ใช้จ่ายไม่ขาดมือเหมือนสายน้ำที่ไหลเวียนเชื่อมต่อไม่ขาดสายชีวิตราบรื่นดังธารน้ำไหล มีจิตใจที่สะอาดดังน้ำดื่มที่สะอาดบริสุทธิ์อานิสงส์เหล่านี้ถึงแม้พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้แต่ก็พึงเข้าใจว่าไม่ขัดต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นการทำตามคำสอนของพระองค์ในส่วนที่ว่าให้ทานเราสามารถอนุมานได้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเมื่อทำบุญก็ย่อมได้บุญบุญย่อมส่งผลในทางที่ดีการทำบุญเมื่อเกิดบุญขึ้นนั้นบุญย่อมส่งผลในทางที่ดีสุดแต่เราจะอธิษฐานแม้ปรารถนาพระนิพพานในอนาคตการก็ย่อมได้แต่นอกจากทานแล้วก็ต้องมีบุญอื่นประกอบด้วยนั่นก็คือศีลและภาวนานั่นเองอานิสงส์เหล่านี้ไม่ใช่กฎตายตัวว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ส่งผลในทางที่ดีแน่และอานิสงส์ของการถวายที่กระผมได้นำมาเป็นตัวอย่างก็เป็นเรื่องดีทั้งนั้นลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ